สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดค่ะ แค่อยากส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ชีวิตคนเราบางช่วง บางเวลาก็มีเหนื่อย มีท้อบ้าง แต่มันถอยไม่ได้ เป็นธรรมชาติของชีวิตที่มันไม่มีทางเลือกมากกว่า สู้ต่อไป ในโลกนี้คนที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแย่ลง มีแค่คนเดียว คนคนนั้นก็คือตัวเราเอง อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตมันแย่ มันอาจจะเป็นแค่จุดเปลี่ยนของชีวิต ที่จะทำให้เราไปเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจใครได้ทั้งหมด แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในแบบของเรา เพื่อนของเราย่อมมีวนเวียนเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต แต่ก็มีน้อยคนมากที่จะอยู่กับเราในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าเหงา สุข เศร้า หรือทุกข์ ถ้าคุณมีเพื่อนคนนี้แล้ว คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนกล้าที่จะถูกเกลียด ไม่เสียเวลาอธิบาย ไม่ให้ราคากับคนคิดลบ ไม่เลียแข้งเลียขาใคร ไม่แคร์ว่าใครจะคบคนหรือไม่ นั่นคือสัญญาณที่บอกคุณว่า คุณโคตรเก่ง ต่อให้เครียดหนักแค่ไหน กดดันแค่ไหน เหนื่อยจนจะตาย สุดท้ายมันก็ต้องไปต่อ จงบอกตัวเองดังๆว่า เราต้องสู้ ชีวิตคนเรามันไม่ได้ดังใจไปหมดทุกเรื่องหรอก อุปสรรคมีเข้ามาตลอด สุขทุกข์หมุนเวียนไปมา นี่แหละคือชีวิตจริง ในวันที่เราอ่อนแอ เราจะคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นมาได้อย่างไร แต่ถ้าวันใดที่เราเข้มแข็งขึ้นมา เราจะสงสัยว่าที่ผ่านมาเราอ่อนแอขนาดนั้นได้ยังไง มองตัวเองให้เป็น เห็นตัวเองให้ชัด หัดพิจารณาตัวเองให้ลึก ฝึกพัฒนานิสัยตนเองให้ดี ให้ได้ดี บนโลกนี้มีคนจำนวนมากมาย มีความสุขได้ด้วยสิ่งของน้อยกว่าที่เรามี มีความสุขได้ด้วยเงินน้อยกว่าที่เรามี มีความสุขได้ด้วยแม้ไม่มีคนรัก เพราะความสุขอยู่ใกล้ แค่เราหยุดเอื้อม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ